สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูหนึ่งนะคะ ในคลิปวิดีโอการเรียนการสอนวิชาสังคมศึกษา นะคะ การจัดการเรียนการสอนวิชาสังคมศึกษาในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เป็นกิจกรรมและประเพณีในท้องถิ่น และประเพณีสำหรับคนไทยเลยก็ว่าได้นะคะ กิจกรรมนี้คือกิจกรรมวันลอยกระทงนั่นเองนะคะ ซึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะว่าการทำกระทง เราทำอย่างไรนะคะ ความเป็นมาความสำคัญยังไงนะคะ กิจกรรมวันลอยกระทงเนี่ยเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทยเลยนะคะ ซึ่งในแต่ละปีเนี่ย จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะคะ กิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อ เป็นการขอขมาพระแม่คงคานั่นเองนะคะ ซึ่งพระแม่คงคาเนี่ยก็คือเทวดาที่คอยปกปักรักษานะคะ แม่น้ำลำธารหรือว่าลำคลองนะคะ มีทุกๆที่เลยนะคะ เป็นแม่น้ำนะคะ กิจกรรมวันลอยกระทงเนี่ยก็มีหลายกิจกรรมเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น กิจกรรมที่ 1 การลอยกระทงนะคะ ก็คือเรานำกระทงที่เราทำเนี่ยไปลอยในแม่น้ำคงคานะคะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมการปล่อยโคมลอยนะคะ ปล่อยโคมลอยขึ้นบนท้องฟ้านะคะ แล้วก็การประกวดนางนพมาศนะคะสำหรับเด็กๆตัวเล็กๆก็จะมีกิจกรรมการประกวดหนูน้อยนพมาศนั่นเองนะคะ ต่อไปจะเป็นกิจกรรมการประดิษฐ์กระทงนะคะ ประดิษฐ์กระทงของแต่ละคนหรือว่าแต่ละหน่วยงานนะคะ เพื่อที่จะนำมาทำการประกวดนะคะ กิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมการประกวดกระทงนั่นเองนะคะ ซึ่งใครมีฝีมือดีสวยๆเนี่ยสามารถนำมาประกวดได้เลยนะคะ ต่อไปวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกระทงนะคะ อันดับแรกก็จะมีใบตองนะคะ มีหยวกกล้วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือดอกไม้ ธูปแล้วก็เทียนนะคะ อันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการทำกระทงเลยนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญเลยนะคะ ประเภทของกระทงก็จะมีกระทงที่เป็นขนมปังเห็นไหมคะ กระทงใบตองหรือว่ากระทงขนมนะคะ ซึ่ง3อย่างเนี้ยจะเป็นกระทงที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายแล้วก็ไวนะคะ ไม่เป็นพิษต่อมลภาวะทางน้ำนะคะ แล้วก็จะมีกระทงทำจากกะลานะคะ ที่ไม่แนะนำเลยก็คือกระทงที่ทำจากพลาสติกหรือว่ากล่องโฟมนะคะ ซึ่งเมื่อเรานำกระทงที่เป็นพลาสติกหรือว่ากระทงที่เป็นโฟมเนี่ยลอยลงไปในน้ำเนี่ยจะทำให้แม่น้ำลำคลองหรือว่าลำธารเนี่ยเน่าเสียได้ง่ายนะคะ น้ำก็จะเสียปลาก็จะตายนะคะ ดังนั้นเราควรที่จะดูแลรักษาแม่น้ำนะคะ เด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดไม่ทิ้งเศษขยะ ไม่ทิ้งเศษแก้วหรือว่าขยะที่เป็นอันตรายต่อน้ำนะคะ ลงในแม่น้ำนะคะ เราจะช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมท้ายบทนี้นะคะ ให้นักเรียนไป หากิจกรรมที่นักเรียนทำในวันลอยกระทงคนละ1กิจกรรมนะคะ จากนั้นให้วาดรูปส่งครูหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ